ใครมันจะไปคาดคิดล่ะครับว่าที่ประเทศญี่ปุ่นจะมีองค์กรของเกาหลีเหนือนั้นอยู่ในประเทศด้วย โดยองค์กรดังกล่าวนะครับมีชื่อว่าสมาพันธ์ชาวเกาหลีที่พำนักในญี่ปุ่น หรือชื่อเต็มๆคือซีนิพอนโชเซนเจนเซเรนไกแอบอ่านยากอยู่เหมือนกันเนาะว่ากันว่าสมาพันธ์ดังกล่าวนี้เนี่ยมีบทบาทเป็นสถานทูตเงียบๆนะฮะที่เป็นของเกาหลีเหนือที่ไปประจำอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น องค์กรดังกล่าวนี้นะครับต้องบอกว่าในช่วงแรกเนี่ยมีการออกเอกสารการเดินทางอำนวยความสะดวกให้กับชาวเกาหลีในญี่ปุ่นเดินทางไปที่เกาหลีเหนือได้ไปเยี่ยมยงเยี่ยมญาติอะไรก็ว่าไปรวมถึงเป็นตัวกลางในการติดต่อสื่อสารและส่งเงินกลับไปยังกรุงเปียงยางหรือว่าเมืองหลวงของเกาหลีเหนือนอกจากนี้ยังเป็นสมาพันธ์ที่รับคำสั่งโดยตรงจากรัฐบาลเกาหลีเหนือเพื่อส่งเสริมอุดมการณ์ที่มีชื่อว่าจูเชในหมู่สมาชิกอย่างไรก็แล้วแต่ครับสมาพันธ์ดังกล่าวที่มีชื่อเต็มๆว่าซีนิเพิลโชซอนจินโซเรงไกหรือว่าสมาพันธ์ชาวเกาหลีที่พำนักในประเทศญี่ปุ่นนั้นเขามีชื่อสั้นๆว่าจงรยอนด้วยแล้วกันนะครับจงรยอนเนี่ยหรือสมาพันธ์ดังกล่าวนี้นะครับต้องบอกว่าเขาเนี่ยเคยมียุครุ่งเรืองด้วยเหมือนกันและก็มีอิทธิพลสูงมากๆในด้านโครงสร้างพื้นฐานของตัวเองจนถึงขั้นสามารถเปิดโรงเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นได้เลยในช่วงนั้นซึ่งในช่วงเวลานั้นเองนะครับโรงเรียนดังกล่าวเหล่านี้ได้ใช้หลักสูตรภาษาเกาหลีสอนประวัติศาสตร์ในมุมมองของชาวเกาหลีเหนือย้ำนะครับว่าชาวเกาหลีเหนือนอกจากนี้นะครับสมาพันธ์ดังกล่าวนี้หรือว่าจงรยอนเนี่ยยังเคยมีธนาคารเป็นของตัวเองรวมถึงสหกรณ์เครดิตของตัวเองด้วยเพื่อสนับสนุนธุรกิจของชาวเกาหลีเช่นธุรกิจปาจิงโกะและก็อสังหาริมทรัพย์อย่างไรก็ดีครับจากข้อมูลบอกว่าเจ้าธุรกิจปาจิงโกะเนี่ยสามารถทำเงินได้มหาศาลและมีการถูกส่งเงินเหล่านี้ครับไปที่เกาหลีเหนือในอดีตส่วนหนึ่งมาจากกำไรและธุรกิจปาจิงโกะรวมถึงการบริหารโดยสมาชิกจงรยอนใดๆก็แล้วแต่ครับหลายคนอาจสงสัยว่าอ้าวแล้วสมาพันธ์จงรยอนของเกาหลีเหนือนั้นถูกสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่คำตอบคือหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลงในปี 1945 ต้องบอกว่าในช่วงก่อนหน้านั้นมีชาวเกาหลีบางส่วนครับถูกเกณฑ์มาทำงานในประเทศญี่ปุ่นซึ่งหลังจากที่สิ้นสุดสงครามแล้วเนี่ยชาวเกาหลีส่วนนั้นก็ตกอยู่ในสภาวะไร้รัฐเนื่องจากคาบสมุทรเกาหลีถูกแบ่งเป็นเหนือและใต้ต่อมาไม่นานในปี 1955 จงรยอนหรือสมาพันธ์ดังกล่าวก็ก่อตั้งขึ้นโดยชาวเกาหลีที่มีแนวคิดสังคมนิยมและชาตินิยมซึ่งไม่ไว้วางใจรัฐบาลญี่ปุ่นและรัฐบาลเกาหลีใต้ในสมัยนั้นอย่างไรก็ดีครับในช่วงสงครามเย็นเกาหลีเหนือเนี่ยดูเหมือนจะเจริญกว่าเกาหลีใต้ทำให้มีชาวเกาหลีบางส่วนที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยเลือกที่จะถือสัญชาติโชซอนและ support เกาหลีเหนืออย่างไรก็ดีครับในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีการก่อตั้งสมาพันธ์ที่ชื่อว่าจงรยอนแล้วใช่ไหมซึ่งเป็นเกาหลีเหนือขณะเดียวกันครับก็มีการก่อตั้งสมาพันธ์ของเกาหลีใต้ที่มีชื่อว่ามินดันด้วยต้องบอกว่า2สมาพันธ์นี้แน่นอนครับก็ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่อยู่แล้วใดๆก็ตามครับสมาพันธ์ของเกาหลีเหนือหรือว่าจงรยอนเนี่ยก็ต้องพบเจอกับเรื่องราววิกฤตศรัทธาอีกครั้งหลังจากที่มีเรื่องราวอื้อฉาวในปี 2002 ฮะคือวันดีคืนดีเนี่ยมีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งฮะหายตัวไปปริศนา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลายคนโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อว่าจงรยอนเนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยชาวญี่ปุ่นช่วงนั้นนะครับมองว่าสมาคมจงรยอนอะไรของเขาเนี่ยน่าจะพาคนญี่ปุ่นบางส่วนไปไว้ที่เกาหลีเหนือ เพื่อให้สอนภาษาญี่ปุ่นและวัฒนธรรมญี่ปุ่น รวมถึงพยายามถ่ายทอดพฤติกรรมของคนญี่ปุ่นให้กับคนเกาหลีเหนือ เพื่อที่จะให้คนเกาหลีเหนือเหล่านี้ได้เข้ามาแบบเนียนๆในญี่ปุ่นในสมัยนั้น อย่างไรก็ดีครับในช่วงเวลาดังกล่าว ญี่ปุ่นเนี่ยพยายามบอกว่าเฮ้ยการที่คนของฉันหายตัวไปเนี่ยเป็นเพราะสมาคมดังกล่าวและเกาหลีเหนือนั้นรับรู้รับเห็นด้วยใช่ไหม ซึ่งในตอนแรกนะครับจงรยอนและเกาหลีเหนือก็ปฏิเสธมาโดยตลอด แล้วก็บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยกุเรื่องขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายจนกระทั่งภายหลังฮะผู้นำญี่ปุ่นในช่วงนั้นตัดสินใจเดินทางไปพบกับผู้นำคิมจองอิลเพื่อหวังว่าจะปรับเรื่องความสัมพันธ์ทางการทูตให้เป็นปกติ แต่ปรากฏว่าการไปครั้งนั้นเกิดเรื่องราวน่าจึ้งอย่างหนึ่งเมื่อผู้นำคิมจองอิลยอมรับครั้งแรกนะครับว่าได้มีสายลับชาวเกาหลีเหนือลักพาตัวชาวญี่ปุ่นไปจริงๆ แล้วก็ลักไปทั้งหมดเนี่ย13 ราย โดยอ้างนะครับบอกว่าเนี่ยการลักพาตัวเหล่านี้เนี่ยนะเป็นการกระทำของเหล่าทหารหัวรุนแรงเขาเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นไม่รับทราบอะไรด้วยเลย แล้วก็พร้อมบอกนะครับว่าเนี่ยลักพาตัวมา 13 คน แต่ว่าตุยเย่ไปแล้วเนี่ยบางส่วนด้วยแหละ เหตุผลมาจากเขารับกับการอยู่ที่นี่ไม่ได้เขาก็เลยขิดตัวเองไปอะไรอย่างนี้ ซึ่งในช่วงนั้นนะครับคนญี่ปุ่นก็คือโกรธขั้นสุด แล้วเชื่อว่าข่าวที่คนญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ไม่ได้ปรับตัวไม่ได้แล้วก็ขิดตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นการสร้าง fake news หรือเปล่า สิ่งนี้ทำให้สมาพันธ์จงรยอนของเกาหลีเหนือเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ออกมาพูดนะครับว่าเนี่ยญี่ปุ่นใส่ร้ายญี่ปุ่นกุข่าวญี่ปุ่น fake news อะไรอย่างเงี้ยถูกคนญี่ปุ่นครับมองแรงใส่อย่างมากในช่วงเวลานั้น คนญี่ปุ่นในช่วงนั้นก็มองเลยครับว่าโอ้ยจงรยอนสมาพันธ์อะไรนี้เนี่ยน่าจะเป็นผู้ที่สมรู้ร่วมคิดแน่ๆรู้เห็นเป็นใจแต่ก็บอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เนี่ยไม่ต่างอะไรจากผู้ที่ช่วยกันปกป้องพวกอาชญากรรมเลย คนญี่ปุ่นมากมายในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับตั้งคำถามไว้เพียบเลยว่าโอ้โหแล้วมันเกิดเรื่องราวแบบนี้ การที่มีองค์กรดังกล่าวมาอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยแบบนี้ญี่ปุ่นเนี่ยจะปกป้องพลเมืองของตัวเองจากการถูกลักพาตัวได้ยังไงนอกจากนี้นะครับคนเกาหลีวงเล็บบางคนเป็นเกาหลีเหนือด้วยเนี่ยที่อยู่ในญี่ปุ่นในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นก็รับไม่ได้จากพฤติกรรมของสมาพันธ์จงรยอนที่ว่านี้ บางส่วนบอกนะครับว่าโอ๊ยฉันเนี่ยรับไม่ได้เพราะรู้สึกถูกทรยศจากประเทศแม่ของตัวเอง คนเกาหลีวงเล็บที่อาจจะเป็นคนที่ชอบเกาหลีเหนือในสมัยนั้นที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยทำการไปเข้าร่วมกับองค์กรมินดัน ซึ่งเป็นฝ่ายของเกาหลีใต้แทนพร้อมกับบางส่วนนะครับย้ายสัญชาติไปเป็นคนญี่ปุ่นทันที ซึ่งหลังจากนั้นนะครับทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มมีมาตรการมากมาย ที่เอามาปรับใช้กับสมาพันธ์จงรยอนของเกาหลีเหนือที่ว่านี้อย่างเช่น การตัดงบโดยมองเป็นเรื่องของความมั่นคง และรวมไปถึงเรื่องราวการที่คนญี่ปุ่นบางส่วนหายตัวไป นอกจากนี้อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าสมาพันธ์จงรยอนเนี่ยพวกเขาได้มีการสร้างโรงเรียนใช่ไหมสร้างมหาวิทยาลัย ญี่ปุ่นเนี่ยมองว่าเอ้ยไม่ได้ละถ้าปล่อยแบบนี้เนี่ยดีไม่ดีโรงเรียนเหล่านี้อาจจะมีการสอนอะไรผิดๆให้กับคนที่เขาไปเรียนหรือเปล่าหลังจากนั้นครับโรงเรียนดังกล่าวก็เริ่มมีอาการถูกโซะออกมาเรื่อยๆไปต่อก็ยากลำบากหน่อยๆอะไรอย่างนี้อย่างไรก็แล้วแต่ฮะหลายคนอาจมีความสงสัยว่าอ้าวแล้วคนญี่ปุ่นที่ถูกลักพาตัวไปเนี่ยเขาถูกลักพาตัวไปด้วยวิธีการไหนแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเกาะไม่ได้มีถนนเชื่อมไปยังเกาหลีเหนือโดยตรงเขาเอาไปได้ยังไงจากการไปหาข้อมูลมานะครับพบว่าในช่วงปี 1970 จนถึงปี 1980 เนี่ยเหตุการณ์ลักพาตัวนี้เนี่ยไม่ใช่การเรนดอมหรือว่าการสุ่มนะครับแต่ว่าเป็นปฏิบัติการทางทหารที่บอกว่าวางแผนมาอย่างเป็นระบบซึ่งเขานะครับเรียกงานเนี้ยว่า Research Department of the Workers' Party of Korea ย้ำว่านี่เป็นชื่อการปฏิบัติการของเขานะคือยาวมากๆโดยเขาบอกนะครับว่าปฏิบัติการเหล่านี้เนี่ยมักจะเลือกเป็นพื้นที่บริเวณใกล้ชายฝั่งของญี่ปุ่นและมักจะเลือกเป็นจังหวัดนิกาตะฟุกุอิและก็จังหวัดคาโอชิมะซึ่งจังหวัดเหล่านี้มักเป็นพื้นที่ที่สงบมากๆมีโขดหินบังตามีจุดซอกนั้นซอกนี้ที่เรือเล็กๆสามารถเข้าฝั่งได้อย่างง่ายดายและปฏิบัติการดังกล่าวนะครับก็มักจะเริ่มขึ้นในช่วงค่ำมืดหรือว่าช่วงเวลาพลบค่ำหรือว่าช่วงเวลาโพล้เพล้คนเริ่มบางตาเนี่ยเริ่มละพอได้ที่ได้เวลาปุ๊บนะครับเขาเองเนี่ยก็จะมักส่งสายลับครับไปแอบเดินเนียนๆบริเวณชายหาดซึ่งการเนียนนะครับมันก็มี2แบบด้วยกันอย่างแรกเนี่ยทำทรงเข้าไปพูดคุยทำทรงว่าไปนั่งเรือด้วยกันไหมเดี๋ยวจะพาไปดูปลากลางทะเลอะไรอย่างเงี้ยบางส่วนก็ไว้ใจกันก็เลยขึ้นเรือไปด้วยปรากฏว่าพอขึ้นเรือไปปุ๊บตอนแรกก็พาไปดูปลาดูอะไรกลางทะเลจริงๆสักพักก็จะมีเรืออีกลำหนึ่งครับมารับจากนั้นก็ถูกเกลไปอีกวิธีหนึ่งฮะก็คือส่งสายลับไปเดินบริเวณชายหาดเนียนเนียนพอเห็นเหยื่อเดินมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เก้วเลยหรืออีกแบบหนึ่งครับบริเวณพื้นที่ริมทะเลบางส่วนเนี่ยโอ้โหบรรยากาศโรแมนติกมากๆมักจะมีคู่รักชาวญี่ปุ่นครับไปนั่งจูจีดูดีกันตรงนั้นเขาก็เลยใช้จังหวะนี้นะฮะเข้าไปเนียนๆพูดคุยกับคู่รักเหล่านี้แล้วก็เก้วพร้อมกันเลยทีเดียว2คนซึ่งจากข้อมูลหลายแหล่งบอกนะครับว่ามีคู่รักบางส่วนนะถูกเก้วไปที่เกาหลีเหนือและพบว่าในปี 1978 ได้มีคู่รักชาวญี่ปุ่นแต่งงานกันฮะที่ประเทศเกาหลีเหนืออย่างไรก็ดีครับหลายคนอาจมีคำถามว่าอ้าวแล้วแบบนี้เนี่ยพาคนญี่ปุ่นไปเที่ยวแล้วพวกเขาจะได้อะไรหลังจากเมื่อไปถึงที่เกาหลีเหนือจากข้อมูลบอกนะครับว่าเมื่อคนญี่ปุ่นเหล่านี้ถูกเก้ไปอยู่ที่ประเทศเกาหลีเหนือพวกเขาจะถูกบังคับให้เรียนภาษาเกาหลีอย่างหนักหน่วงพร้อมกับอุดมการณ์จูเชและก็ให้ไปเป็นครูสอนภาษาและก็วัฒนธรรมญี่ปุ่นให้กับคนเกาหลีเหนืออีกทีนึงซึ่งมาถึงจุดนี้ผมว่าหลายคนคงมีคำถามว่าอ้าวแล้วทำไมคนเกาหลีเหนือถึงอยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นจังเลยเขาเป็นติ่งหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ติ่งนะฮะแต่เขาเนี่ยจะฝึกคนเกาหลีเหนือให้เป็นสายลับและส่งกลับไปที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็แล้วแต่ฮะเรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็เชื่อว่าสมาพันธ์จงรยอนของเกาหลีเหนือเนี่ยน่าจะมีสมาชิกบางคนรู้เห็นเป็นใจ กับเรื่องราวเหล่านี้ คนญี่ปุ่นบางส่วนก็เลยเกิดความรู้สึกระแวงขั้นสุดฮะ มาถึงเรื่องสุดท้ายที่หลายคนอาจสงสัยว่าอ้าวแล้วในปี 2026 แบบนี้ สมาพันธ์จงรยอนเนี่ยยังมีอยู่ไหมคำตอบคือยังมีอยู่ครับ แล้วก็ยังดำเนินกิจการในญี่ปุ่นตามปกติ แม้ว่าปัจจุบันนี้อิทธิพลและสมาชิกจะลดลงแบบน้อยมากๆ หากเทียบกับในอดีตแล้วก็ตาม ซึ่งที่อยู่ของสมาพันธ์ดังกล่าวนี้นะครับอยู่ที่เขตจิโยดะกรุงโตเกียวครับ นอกจากนี้ยังมีมหาวิทยาลัยเกาหลีหรือว่า Korea University ด้วย ซึ่งมหาวิทยาลัยดังกล่าวนะครับเขาจะเรียกกันในชื่อว่าโชเซนหรือว่าโชซอน University ซึ่งเป็นคนละแห่งกับมหาวิทยาลัยในโซลนะฮะหรือว่าเมืองหลวงของเกาหลีใต้ อย่างไรก็ดีครับมหาวิทยาลัยโชซอนของเกาหลีเหนือนั้นปัจจุบันตั้งอยู่ที่เมืองโคไดระทางตะวันตกของกรุงโตเกียวเช่นเดียวกัน ก็นี่แหละครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็อาจจะทำให้หลายคนนั้นรู้สึกว่าอ้าวมันมีเรื่องราวแบบนี้ด้วยหรอคำตอบคือมีฮะหยิบมาเล่าให้ฟังแล้วนะครับเอาเป็นว่าท่านผู้ชมดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความคิดความเห็นกันได้เลยแล้วกันนะครับแต่ว่าคอมเมนต์อย่างสุภาพและสร้างสรรค์แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องนะครับและการเรียบเรียงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ